อนาคตที่โลกเล็กลงแต่หมุนเร็วขึ้น เราอยากให้เด็กๆเรียนวิชาอะไร
Do you guys hear me?
วิชานักสำรวจ สำรวจความรู้ใหม่ๆ สำรวจโลกที่กว้างขึ้น
มีใครจะออกมาพูดบ้างคะ
วิชาเลือก เลือกเดิน เลือกทำ เลือกในสิ่งที่ฝัน
กาบองมีกอริลลาอยู่มากมาย มีเมืองหลวงที่ชื่อว่าลีเบอร์วิลค่ะ
วิชาเรียนรู้ เรียนรู้การเอาใจเขามาใส่ใจเรา เรียนรู้การดำเนินชีวิตในสังคม วิชาป้องกันตัว วิชาที่เด็กๆจะใช้สติดำเนินชีวิต วิชาความกล้า กล้าคิด กล้าลงมือทำ และวิชาที่เด็กๆจะเรียนรู้ว่าสำคัญที่สุดกับชีวิตพวกเขาก็คือ วิชาความรักจากการให้ เพื่อให้เด็กไทยได้รับการศึกษา รอบรู้ การดูแลที่ปลอดภัย สามารถแข่งขันและสร้างสรรค์นวัตกรรมในระดับโลก มูลนิธิสานอนาคตการศึกษา CONNEXT ED ชวนทุกคนมาร่วมช่วยเหลือโครงการทางการศึกษาของโรงเรียนต่างๆ ที่ขาดแคลนอีกหลายโรงเรียนทั่วประเทศโดยตรง เพื่อสนับสนุนอนาคตการศึกษาที่เด็กๆสนใจอย่างแท้จริง เด็กๆเหล่านี้รอการช่วยเหลือจากพวกเราทุกคน เพราะอนาคตการศึกษาเด็กไทย คืออนาคตของเรา ร่วมสนับสนุนที่ connexted.org